เมินตะใดแล้วบ่ได้กิ๋นเมนูนี้นะ บอกเลยว่าอั่วปลาดุกนี่อย่างเหมาะอย่างลำนะครับ หอมโซะขนาด เครื่องเน้นๆ นี่นะ บ่ต้องกั๋วคาว สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง นี่ผมจะปาปี้ปาน้องตื่นเจ๊าๆ มาเยียะกับข้าวลำๆ ของใครหลายๆ คนนะครับ ก็บ่ได้กิ๋นเมนูนี้เมินแล้วนะครับเนาะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีได้มีโอกาสจัดหื้อแล้วนะครับ เมนูนี้จะเยียะกิ๋นก็ดี จะเยียะขายก็ได้นะครับ มีโอกาสนี่นะลองเยียะผ่อเด้อ มันจะใจ๊เวลาเยียะเมินอย่างน้อยนึ่งนะครับ ก็บ่เป๋นหยัง จากนั้นได้ปลาดุกมาเรียบร้อยก็ล้างทำความสะอาดกั๋นก่อนเลยนะครับ เหงี่ยงมันออกตวยนะครับเนาะ นี่บ่ตัดออกระวังมันแตงมือนะครับเนาะ ถ้าแตงมือเนี่ยปวดโซะๆ เหมือนกั๋นนะครับ นั้นผมจะมาผ่าปลาดุกประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ใผเยียะบ่จ้างผ่าบ่จ้างนี่จะไปเยียะนะครับ ซื้อป๋านี่นะบอกหื้อเขาเยียะหื้อเอานะครับเนาะ มันง่ายดี ถ้าเยียะบ่จ้างแล้วมาเยียะแบบนี้ระวังมีดไปแลดใส่มือนะครับ มันจะบ่คุ้มกับเมนูนี้นะ เจ็บเนื้อเจ็บตั๋วแตนนะ บ่ได้กิ๋นปลาดุกบ่ลำสักกำเนาะ จะอั้นเนาะ ผ่าหลังปลาดุกนี่ก็ก้อยเยียะนะครับเนาะ ถ้าบ่ชำนาญนี่นะระวังนะครับเนาะ เป๋นมีดคมๆ แหมกำนึ่งนะ บอกเลยว่าไปแลดได้ง่ายนะครับ เพราะปลาดุกนี่มันมีเมือก ตรงหัวปลาดุกนี่ก็ใจ๊มีดผ่าประมาณนี้เลยนะครับ ตรงต๊องของปลาดุกนี่นะมันจะมีก้างนะครับ มาขูดออกหื้อหมดเลยนะครับ ผ่าหลังเสร็จเรียบร้อยมาเอาไส้ออกกั๋นก่อนเลยนะครับ มันตรงไส้นี่นะขูดออกหื้อหมดเลยนะครับเนาะ ปลาดุกมาเยียะอั่วแบบนี้มันคาวก่อ เลยว่าบ่คาว 100% นะครับ ถึงบ่คาวนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมนะครับ เครื่องสมุนไพรมีหยังบ่ใจ้ มีหลายๆ อย่างเลยนะครับ การันตีได้เลยนะครับเนาะว่ามันบ่คาว ของเฮานี่มันนักโคตรนักเลยนะครับ ล้างเอาไส้เสร็จเรียบร้อยมาล้างความสะอาดแหมสักรอบนึ่งนะครับ ล้างเอาเมือกเอาคาวออกเรียบร้อย มาล้างน้ำแป้งมันแหมรอบนึ่งนะ เลยว่าล้างน้ำแป้งมันนี่นะดับเมือกดับคาวได้ดีที่สุดเลยนะครับ ตรงเหงือกของปลาดุกนี่นะก็เอาขว้างตวยนะครับ เหงือกนี่ตั๋วกรองสิ่งสกปรกเลยนะครับของป๋า ผมเยียะป๋าอย่างกระจ่างนี่นะ ผมจะล้างทำความสะอาดหื้อมันดีๆ เลยนะครับ ขึ้นจื้อว่าป๋านี่นะคาวหมดนะครับ ผมจะใส่แป้งมันลงไปแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูแล้วก็แป้งมันนี่นะ บอกเลยว่าดับเมือกดับคาวได้ดีที่สุด มีปี้น้องหลายๆ คนลองไปเยียะต๋ามเรียบร้อย แกก็มาคอมเมนต์บอกผมเหมือนกั๋นนะครับ สูตรทิดเคนไปเยียะแบบนี้บอกเลยว่าได้ก๋านขนาด ป๋าบ่มีก๋านคาวเลยนะ ผมก็บอกเลยเนาะว่ามันใจ๊ได้ก๋านแต๊ๆ นะครับ มันจะมีอีกสูตรนึ่งนะครับ ตี้เยียะปลาดุกบ่หื้อคาว น้ำฮ้อนๆ เทใส่ปลาดุกเลยนะครับ แค่นั้นนะครับเนาะ เมือกของมันนี่มันจะออกขาวๆ เลยนะครับ เฮาขูดออกหื้อหมดเลย เอาไปต้มนะครับ ถ้าต้มนี่มันจะสุกนะครับ ลวกหื้อมันสะดุ้ง หื้อเมือกมันออกกะปอนะครับ แบบนั้นบ่คาวแต๊ๆ นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดปลาดุกเสร็จเรียบร้อย ดูจากจิ๊นปลาดุกนี่นะขาวๆ แบบนี้บ่มีก๋านคาวเลยนะครับ ล้างป๋าเสร็จเรียบร้อยมาล้างผักล้างไม้ต่อเลยนะครับ อันนี้ก็คือผักกับอะหยังหลายๆ อย่างเลยนะครับ ทำความสะอาดหื้อมันดีๆ เลยนะครับเนาะ อย่างมันต้องสะอาดนะครับ กิ๋นแล้วมันจะได้ปลอดภัย ผักไม้หลายๆ อย่าง ทุกวันนี้นะผมก็ซื้อกิ๋นกั๋นก่อนนะครับ เงินเดือนผมก็ออกแล้วนะครับ ผมจะปรับเลเยอท์สวนผักผมอะหยังหลายอย่างอยู่นะครับ รอติดตามรับชมเลยนะครับเนาะ บอกเลยว่าเพอร์เฟกต์แน่นอนรอบนี้ มาดูเครื่องอั่วกั๋นก่อนว่ามีหยังบ่ใจ้ครับ ข่า จะไคร้ หอมขาว หอมแดง ฮากผักชี เม็ดผักชีนะครับ นี่ผมจะเพิ่มเติมด้วยมะแลบอย่างน้อยนึ่ง ขาดบ่ได้คือพริกนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดอย่างน้อยนึ่งนะครับ หลังจากนั้นจะตำเครื่องอั่วหื้อมันแหลวๆ เลยนะครับ หลังจากตำเครื่องอั่วได้ตี้เรียบร้อย เอามีดมาบั้งปลาดุกกั๋นก่อนเลยนะครับ บั้งส่วนตี้ติดก้างนะครับ อย่าไปบั้งอีกฝั่งนึ่งนะครับ อั้นเครื่องอั่วของเฮาจะเหี่ยฟื้นหมดเลยนะครับ หลังจากบั้งปลาดุกเสร็จเรียบร้อย มาเอาเครื่องอั่วใส่ลงไปเลยนะครับ ปรุงรสชาติตามใจชอบกั๋นก่อนเลยนะครับ เกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิมนะครับเนาะ สามอย่างนี้จะขาดบ่ได้เลย จากนั้นผมจะใส่ต้นหอมผักชีและใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ ทีนี้มาขยำขยำยำๆ หื้อหมักหื้อมันเข้ากั๋นก่อนเลยนะครับ นี่ผมบ่มีตอกนะครับ ตี้อู้กั๋นไว้ เลยใจ๊เจือกนะครับเนาะ เจือกนี่มันเจือกทนไฟนะครับเนาะ เอาไว้เยียะหมูกรอบนะครับ ใผบ่มีตอกก็ใจ๊เจือกเหมือนผมเลยนะครับเนาะ นี่บ่แม่นเจือกฟางนะครับเนาะ ถ้าเจือกฟางนี่มันจะละลายนะครับ เป๋นเจือกอย่างผมนี่นะครับ เจือกอันนี้ผมก็ซื้อมาเมินแล้วนะครับเนาะ ผมไว้เยียะหมูกรอบ อันก็ประมาณนี้ครับเนาะ อั่วปลาดุกนี่นะ บอกเลยว่าหอมเหมาะขนาด มีโอกาสนี่นะ ผมจะเยียะหื้อเปื้อนผมลองผมกิ๋นผ่อนะครับ บอกเลยนะครับ หลายๆ คนได้กิ๋นนี่นะ ติดใจ๋แน่นอนนะครับ มันหอมแล้วมันก็ลงตั๋วตวยนะครับ บอกเลยสุดยอดขนาด ลองไปเยียะผ่อเด้อเมนูนี่นะ แกิ๋นก็ได้ จะเยียะขายก็ดีนะครับ นี่ผมก็บ่ได้ดังไฟนะครับ ผมจะใจ๊หม้ออบลมร้อน อบลมร้อนนี่นะก็ปลดเกษียณแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ใจ๊รอบนี้ละผมก็จะเอาขว้างแล้วนะครับ ตั้งซื้อใหม่นะครับเนาะ รอติดตามด้วยนะครับ สันก็ประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสุกมาบอกหอมโซะขนาด หอมสามบ้านเจ็ดบ้านเลยนะครับ ว่าอั่วนี่นะเยียะได้หลายเมนูเลยนะครับ อั่วหมู อั่วกบ อั่วปลาดุก อั่วปลานิล ได้หมดนะครับ ถ้าชอบถ้ามักเนาะ วันนี้ผมจัดอั่วปลาดุกนี่นะ อย่างมันอย่างเหมาะเลยนะครับ หนังมาเยียะแบบนี้อย่างเหมาะเลย ถ้ามีโอกาสถ้ามีตังค์นี่นะ ผมอยากจะได้ปลาสวายตั๋วใหญ่ๆ เลยนะครับ เยียะอั่วเครื่องเน้นๆ แบบนี้ถ้าจะเหมาะเหมือนกั๋นนะครับเนาะ มีโอกาสนี่นะ ผมจะจัดเหมือนกั๋นนะครับเนาะ สวายตั๋วสัก 3 กิโลนะครับเนาะ หาเยียะถ้าจะเหมาะเหมือนกั๋นนะครับ ไปเยียะไปแป๋งผ่อเด้อ เมนูนี้นะ บอกเลยว่าอย่างเด็ด อย่างเหมาะ อย่างคือ เครื่องสมุนไพรเน้นๆ เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ บ่มีคาวแต๊ๆ นะครับ เมนูนี้นะ อาจจะคาวก็สำหรับปี้น้องอีสานนะครับ คาวเดียวหมด ยอดความลำการันตีโดยทิดเคนนะครับ ลองไปเยียะไปแป๋งผ่อเด้อเมนูนี้